โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ เอ่อสำหรับกิจกรรมในเกม ROV ในครั้งนี้ก็เดี๋ยวดูไปพร้อมกันมีอะไรบ้าง แต่ว่ากิจกรรมอันนี้ก็เป็นประตูพิเศษอัปเกรด skin เนาะ อืม แต่เราอะอยากแลกเทวนาถมากเลย แต่เราไม่มี skin ของเทลก็เลยแบบไม่ได้ แล้วไอ้ skin ที่เขากำหนดอะมัน มันต้องรับกิจกรรมเท่านั้นก็เลยแบบเสียดายนิดนึง แต่เท่าที่ดูเนี่ย อ่า มีอันนี้ครับกิจกรรมใหม่สำหรับวันนี้เลย login สิบวัน รับ skin ถาวร นั่นจะเป็นของ Florentino เนาะ ก็คือ login สิบวันรับ skin Florentino ระยะเวลากิจกรรมก็คือตั้งแต่วันที่วันนี้เนาะวันที่ ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันที่ สิบสอง เดือนเก้า ระยะเวลากิจกรรมค่อนข้างยาวเลยครับสำหรับกิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมฟรี ใครสนใจก็มาลองดูกันได้นะ แต่เราว่ามันโอเคเลย ก็ดูจาก <laughs> เป็นการ login สิบวันเรารับ skin ใหม่เนาะ อันนี้ก็บัตรเปลี่ยนชื่อ <laughs> มีเยอะมากไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> โอเค ต่อไปเป็น login สะสมไปสิบวันเนาะ อันที่สองก็จะเป็นชิ้นส่วน skin ทั่วไป สามารถแลกชิ้นส่วน skin พิเศษในร้านค้าชิ้นส่วนได้ ซึ่งเรามีเยอะมาก <laughs> ยังไม่ได้แลกอะไรเลย มันน่าจะแลกไปแล้วมั้ง โอเค อ่า แล้วก็อันนั้นก็ชิ้นส่วนทั่วไปเนาะ แล้วก็มีโทรโข่ง แล้วก็อันนี้เป็น rune เนาะ มีถึง สามพัน ชิ้นเลย โอ้โห อันนี้กุหลาบมิตรภาพ ได้ความเพิ่มสนิทกับเพื่อน ห้า แต้ม อันนี้ก็ชิ้นส่วน rune อีก สองพัน เนาะ แล้วก็ลูกแก้วอีก สอง ลูกเนาะ เรามีอยู่ละ ยี่สิบเจ็ด โห เยอะมาก แต่แทบไม่ได้ใช้แหละ แต่มันก็ไปลุ้นรับฮีโร่ได้นะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างเอาไปลุ้นเอาฮีโร่เลย ใครสนใจก็มาใช้ไปได้ ดูดีได้ลูกแก้วแดง เอ่อ ได้ฮีโร่ถาวร skin ถาวร อุปกรณ์ตกแต่ง skin ถาวร อะไรพวกเนี้ย ใครสนใจก็เล่นก็ได้ แล้วสุดท้ายก็เป็น skin ฟลอเรนติโนเนาะ ไหนลองไปดูตรงกิจกรรมด้านขวาดูดีกว่าว่า มีกิจกรรมอย่างอื่นอีกไหมอ่ะ อืม ก็อันนี้เนาะ อย่าลืมมารับกันนะ อ่า login สิบวัน อ่า อันนี้ อ๋อ เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามีการ login สิบวันรับลูกแก้วอัปเกรด skin อืม ก็โอเคนะสำหรับอันนี้ ก็เป็นสายฟรีก็น่าจะโอเคละ แต่ แต่กิจกรรมต้องเติมคูปองด้วยนี่นะ <laughs> เอ่อ แล้วก็อันนี้นะ อย่าลืมมารับกัน ก็กิจกรรมวันแม่เนาะจะหมดแล้ว ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ อือฮึ อันนี้เราก็เล่นแล้วมีคลิปอยู่นะ นี่กิจกรรมนี้เราก็เล่นแล้ว อืม ก็เล่นไปเกือบหมดทุกกิจกรรมของเขาแล้วอะ <laughs> ลองดูที่ร้านค้าสิว่ามีไหม มีกิจกรรมอะไรเปล่า เออ อันนี้ก็ไม่ได้ของ อาร์ โอ อี อืม สงสัยต้องรอ คิดว่าน่าจะเข้ามาเร็วๆนี้มั้ง อืม ใครรู้คอมเมนต์บอกกันได้นะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เออ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวดูตรงนั่น เออ ลอตเตอรี่เนาะ อันนี้เล่นแล้ว เล่นแล้ว อ่า อันนี้ เออ ใช่ มันสามารถ อันนี้ด้วยนะ เล่นฟรีทุกคนอย่าลืมไปเล่นกันนะ มันเล่นฟรีทุกวันนะทุกคน เผื่อมีโอกาสได้ skin หรือฮีโร่สักตัว เล่นฟรีจนได้ <laughs> สายฟรีก็น่าจะมีโอกาสอยู่นะ โอเค อันนี้ก็เล่นแล้ว มีคลิปอยู่นะทุกคน ไปดูคลิปกันได้ อยู่ในช่องเรานี่แหละ อือฮึ อันนี้ก็เล่นแล้ว เอาตอนนี้ เนี่ย อืม เราขอไปคิดก่อนว่า เล่นดีไหมนะ อันนี้ โอเค ก็ <laughs> นึกไม่ออกว่าจะเล่นกิจกรรมอะไรนะ เดี๋ยวขอไปคิดก่อนดีกว่า เอ๊ะ อ๋อ อ๋อ มันมีอันนี้เนาะ ล็อกอินกระดาน อยู่ไหน อันนี้นี่นี่ ก็มันโยนโยนกันไว้เนาะ เผื่อได้ skin เอ้ย ไม่ใช่ได้ skin ได้อีโมจิดีกว่า ได้อีโมจิกับพวก rune พวกอะไรพวกเนี้ย โอเค เราก็ได้มาละ อีโมจิ ตูเลนถาวร ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ อันนี้เป็นกิจกรรมฟรี ส่วนใหญ่ช่วงนี้เป็นกิจกรรมฟรีอะ สายฟรีโอเคเลยสำหรับช่วงนี้อะ อืม ไหนนะ เอ อยู่ไหนนะ ไม่ อืม เอ๊ะ ทำไมเราหาไม่ อ๋อ มันอยู่ในคลังหรือเปล่า เดี๋ยวมันอยู่ในคลังก่อน อ่า อยู่ในคลังจริงด้วย นี่ไง อ่า เรามารีวิว skin เอ้ย อีโมจินี้ให้ดูแล้วกัน ไหนๆก็ได้เป็นถาวรละ <laughs> โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ สำหรับ เอ่อ วันนี้เราคิดว่าเราคงไปเปิด น่าจะไปเปิดกล่องแจ็คพอตเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวไปที่หน้าร้านค้ากันเลยดีกว่าเนาะ เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ เอ้ามัน อ๋อ ลองเลื่อนเลื่อนเลื่อน อ่า วันนี้เป็นกล่องแจ็คพอตฮีโร่เนาะ กล่องไหนดี ครั้งที่แล้วของของ carry เนาะ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะว่าเราจะทำของ Assassin แล้วกัน ก็เหมือนเดิมเนาะ หนึ่งกล่องราคาห้าคูปอง เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีฮีโร่อะไรบ้างเนาะ ใน อ่า เรียกว่าอะไร กล่องสุ่ม เป็นกิจกรรมไหม น่าจะเป็นกิจกรรม โอเค เอ่อ ชุดสุดคุ้มเนาะ เปิดเพื่อลุ้นรับ แจ็คพอตฮีโร่ อ่าฮะ โดยกล่องนี้จะเป็นกล่องฮีโร่ของ Assassin เนาะ ก็คือเปิดเพื่อลุ้นรับแจ็คพอตฮีโร่ Assassin ตาอัญเชิญฮีโร่ Assassin ชิ้นส่วนฮีโร่ ชิ้นส่วน skin หรือเพชร แจ็คพอตฮีโร่หรือตาอัญเชิญฮีโร่ มีโอกาสออก หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห จะออกเหรอเนี่ย โอ้ แต่ถ้าออกแจ็คพอตจะดีมากเลย ได้แบบทีเดียวครบอะไรเงี้ย แล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin มีโอกาสออก สี่สิบสี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพชร ห้าสิบสามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าจะได้สองอันนี้แหละเนาะ <laughs> ชิ้นส่วนฮีโร่หรือ skin แล้วก็เพชรอีกเนาะ ไอ้ตรงนี้ได้แน่ๆ เราว่าได้ชัวร์ๆ <laughs> เปิดกี่กล่องก็ได้แบบนี้ <laughs> โอ้พูดแล้วเศร้า โอเคเนาะ เราไปดูว่ามี อ่า เรียกว่าอะไร Assassin ตัวไหนบ้างที่เขาแจกในกิจกรรมนี้เนาะ โอเค ก็ อ่า ในแจ็คพอตฮีโร่ Assassin เนาะ เปิดเพื่อรับฮีโร่ถาวรทั้งหมด สิบ ตัว รับไปเลยทั้งหมด สิบ ตัวเนาะ ก็มีเพน มีวอลคาร์ด มีแบทแมน มีไอริ มีคีล่า มีเอนโซ มีคิวเลน มีมูลาด มีวูคอง แล้วก็มีซิป ไอซิล อ่า ก็มีประมาณ สิบ ตัวนี้เนาะที่จะได้ ก็แต่ถ้าได้แจ็คพอตก็คือได้ไปเลยทั้ง สิบ ตัว แต่จริงก็อยากหวังอยากอยากลองได้เหมือนกันสักครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าได้ สิบ ตัว อันนี้ไม่ไม่ไม่เคยอยากมีประสบการณ์เองมากกว่า เออ และอีกอันหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ก็อยากอยากลองให้มันได้เนาะ ก็คือตาอัญเชิญฮีโร่ Assassin อยากรู้ว่าเป็นไงเฉย อ่าฮะ ก็เปิดเพื่อลุ้นรับฮีโร่รับฮีโร่ถาวรเหมือนกัน ก็คือมี สิบ ตัวที่อยู่ในแจ็คพอต ก็มีเพน มีวอลคาร์ด แบทแมน ไอริ คีล่า เอนโซ คิวเลน มูลาด วูคอง แล้วก็ซิล เอ่อ ก็น่าจะเป็นสาย Assassin เนาะ ที่จริงก็ไม่ค่อยถนัดเล่นเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน คืออยากรู้เฉยๆว่าเป็นยังไง ก็เลยพยายามทำคลิปด้านนี้เนาะ ว่าเออ พอสุ่มแล้วเป็นยังไงนะ อะไรเงี้ย เออ แล้วก็มันจะมีชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไป ชิ้นส่วน skin ทั่วไป มีเพชรสิบ แล้วก็เพชรยี่สิบ อันเนี้ยคือสี่อย่างที่น่าจะมีโอกาสได้แน่ๆจากกิจกรรมนี้ <laughs> กิจกรรมเกลือประจำ <laughs> ประจำเกมอะไรแบบนี้ <laughs> ก็นะ ถ้าได้ skin หรือฮีโร่ก็คุ้มมากเนาะ โอเค เมื่อกี้ก็เนี่ยนะ ถ้าลองดูเมื่อกี้ก็คือสูงสุดได้หนึ่งร้อยกล่องเนาะ เดี๋ยวครั้งนี้เราลองสักยี่สิบกล่อง ร้อยคูปอง ลองจนกว่าจะได้เลยดีไหม <laughs> ลองกว่าจะได้ฮีโร่เลย เอ้ยไม่ใช่ เออ ลองจะได้ฮีโร่เลยก็ได้ <laughs> เรามาเลยมาลองดูกัน ลุ้นอีกอ่ะ มัน มัน มันลุ้นทุกครั้งเลยไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ทุกคนเป็นป่ะ พอเราซื้อเสร็จอะ แล้วพอจะกดกลุ่มเปิดอะ มันแบบลุ้นว่าว่า เป็นยังไงนะ โอ้ มันตื่นเต้นอะ <laughs> เฮ้ย ยิ่งตื่นเต้นเลย เฮ้ย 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 ได้ตาอัญเชิญฮีโร่ Assassin เฮ้ย เราไม่ได้ฝันไปใช่ปะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย ตลกอะ ได้ด้วย สงสัย สงสัยเมื่อกี้เกมได้ยินเราพูดว่าเปิดจนกว่าจะได้ เกี่ยวปะ ไม่ ไม่น่าเกี่ยวหรอกเนาะ มัน มันดวงล้วนๆเลยอะ ไหนดูซิว่ามันมีจริงปะ หรือเมื่อกี้เราระบบมันเออหรือเปล่า ไม่ ไม่น่าเออหรอกมั้ง ได้จริงๆแหละ เฮ้ยเนี่ยได้จริงด้วย เฮ้ย นี่ไม่ได้เล่น Assassin เลยนะเนี่ย ดูนี้มีตัวไหนบ้าง โอเค วอลคาร์ด แบทแมน เนาะ เอนโซ อืม แล้วก็ซิลเนาะ ตัวไหนดีนะ เดี๋ยวเอาไงดี ไปดูราคาก่อนดีกว่าว่าตัวไหนคุ้มที่จะแลก อืม อยู่ไหนนะ Assassin อ่า Assassin อยู่นี่ โอเค อ่าวอลคาสองหมื่นแปดเนาะสามใบวอลคาสองหมื่นแปด อืมสองหมื่นแปดแปดร้อยแปดสิบแปด แล้วก็แบทแมนอีกสองหมื่นแปดร้อยสองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดแล้วมีอะไรอีก เอ่อ ไหนอ๋อมีซิลซิลหมื่นแปด หมื่นแปดร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ เอนโซก็สองหมื่นแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดแหมเรียงกันมาเลยเชียว เออ ตัวไหนดี <laughs> เออ ไม่ไม่ค่อยได้เล่น Assassin ด้วยสิ <laughs> แต่เห็นคนเล่นซิลเยอะนะ แต่เคยเห็นคลิปเอนโซคือเราเราเคยไปลองเล่นดูมันเล่นยากมาก อะไรดี เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้กดผิด อ้าว ไงดีนะ วอลขาดไหม วอลขาดก็ได้เท่ดี <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปแลกวอลขาดแล้วกันราคามันค่อนข้างสูง skin ก็สวยนะ เออเออ skin อื่นก็น่าสนใจเนาะ เออ มันสวยดี <laughs> ไปฝึกเล่นวอลขาดต่อ โอ้ ไม่เคยเล่นเลยจริงๆ <laughs> เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวแลกตัวนี้ไปแล้วกัน โอเค โอเค ก็ อยู่ไหนนะ นี่วอลขาด <laughs> โอ้ เออ แลกเราก็ได้เลยอะ เอ โอเคแหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวคงไปฝึกลองเล่นก่อนก็ไม่ค่อยแน่ใจ skin เท่าไหร่เอ้ skill เท่าไหร่หรอกเนาะเดี๋ยวขอไปฝึกก่อนถ้าถ้าถ้าเล่นเราชำนาญจริงเดี๋ยวอาจจะทำคลิปออกมาแต่ตอน เนาะสำหรับตัวละครตัวนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมถึงตอนนี้ ใครคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนที่ทำคลิปด้วยขอบคุณมากนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยกดสั่นกระดิ่งด้วยก็ดีนะเมื่อมีคลิปอัพใหม่ๆก็จะได้รู้ทันทีเนาะโอเคครับก็สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ